ฮัลโหลเธอเจเจก็จะเปลี่ยนสีผมซีดๆเป็นสีนี้มาดูวิธีกันเลยจ้าขั้นตอนแรกเจเจก็จะฟอกสีผมนะ เพื่อล้างสีเก่าออกก่อน อารมณ์ดีได้ทำสีผม สีที่ฟอกออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ รอบนี้เจเจก็อยากจี๊ดด้วยแม่สี3สีชมพูม่วงเขียว ช่อแรกจัดสีชมพูเลยจ้าจี๊ดจ้าทาเสร็จแล้วห่อฟอยล์ไว้นะ เก็บสีขาวไว้1ช่อนะ แล้วช่อถัดไปเจเจก็ทาสีเขียวทาเสร็จแล้วห่อฟอยล์ไว้ เติมชมพูช่อหน้านะคะ แล้วก็ห่อฟอยล์ไว้เหมือนกัน ไปไล่สีเขียวด้านหลังอีกสักช่อหนึ่ง หลังจากทาสีเขียวสีชมพูห่อฟอยล์ไว้แล้ว ทีนี้ก็ถึงตาของน้องม่วง เจเจก้อยใช้สีม่วงทาทั้งหัวเลยจ้า ทาเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะเธอ ทาสีม่วงทั่วหัวนะ สีเขียวสีชมพูก็เก็บเป็นช่อๆไว้ แล้วก็เก็บสีขาวไว้หนึ่งช่อ นี่เจเจก้อยลุ้นมากเลยนะ ว่าสีมันจะออกมาเป็นยังไงนะ มาแล้วเธอได้ดังใจเจ๊ละงานนี้ ด้านหน้าก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ส่วนของสีเขียวด้านปลายๆเนี่ยมันเหลือบออกมาเป็นสีฟ้าๆนะ ส่วนบริเวณไถผมขอบผมเจเจใส่สีม่วงทั้งหมดนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ มีสีเขียวซ่อนอยู่ชมพูม่วง ช่อที่เจเจเก็บไว้ไม่ใส่สีเป็นสีขาวเนี่ยเขาก็จะไล่โทนแล้วก็ช่วยเบรกสี คือตอนทำก็มั่วๆไปก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่โดยสรุปแล้วออกมา โอ้ยสวยจับจึ้งเจเจชอบมาก